นางไอบ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดให้ใบหมดมอง บ่ฮู้ดอกว่าพังสิหมายปองเพราะน้องนางไอฮักแต่อาย
พี่อดุล <chuckles>
หา แดง จากใจนางไอของฮักบ่ได้ ดอกอายพังคี
เพื่อนๆลงคุยกับเจ้าบ้านเป็นเพื่อนหน่อยนะครับ
นาง อีหลีเพราะใจดวงนี้ฮักแต่อาย
ไปหมดแล้วมั้ง
หา แด
หรือว่าเขาจะลงดี
หากว่าฮักสำใด
ได้สี่สิบกว่านาที
ฮักจนวันตายรอดเปิดแดง นางไอกับอายผาแดงเป็นคืนบ่ได้ ดอกอายพังคี
ไม่ต้องคุยเยอะก็ได้ นั่งยิ้มเอา <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อดุล <chuckles> ยิ้มไปยิ้มมาก็บ้า เขายิ่งว่าน้องป่วงน้องบ้าอยู่ <chuckles>
ผาแดง ลาแอวของคนนางดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้าใจค่ะ <chuckles>
อย่าเว้าแบบ
ขอบคุณพี่อดุลมากนะคะ อยู่กับนกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยอ่ะ ตั้งแต่นกเริ่มไลฟ์เปิดหน้า ยังแวะเวียนมาหาน้องไป
ตั้งใจสิเฮ็ดให้
เรื่อยๆขอบคุณนะคะ
หมดมอง
หัวใจกอดๆจากพี่แทนนกขอบคุณมากค่ะ พี่แทนจ๋า
เพราะน้องนางไอฮักแต่อายหา แดง จากใจนางไอของฮักบ่ได้
<chuckles>
ดอกอายพังคี
พอพี่แทนอยู่ห้องไหนเนาะ ฮะ
เหมือนใจ
พออยู่ไส
ของน้องดวงนี้
น้องเขาไปอยู่เด้แต่ว่าน้องกดไลค์เพิ่นอยู่น้องบ่ลง
บ่อาจให้ ใครมาแทรกแซ
น้องเขาไป
ง
น้องเขาไปหลายบ้านอยู่เด้ก่อนน้องสิขึ้น
ฮักให้ บ่ได้สำกับ
น้องเขาไปน้องกดไลค์แล้วน้องก็บ่ลงน้องจอบน้องเห็นพี่แทนอยู่
อายเคียงข้างให้ฟ้าแดง น้องต้องขอโท
<chuckles> อยู่หลายบ้านเลยเจ้า
ษ
<laughs>
ที่อายเสียใจแบบนี้ หากอายฮักน้องอีหลีขอให้อายดี
บ่อยากได้หน้านะอืม <chuckles> กดใจกดเลิฟให้เข้าเจ้าอยู่หั้งบ่ลงไปจ๊ะเอ๋เข้าเจ้า
น้อง ไปซะ
<coughs> I love you เหรอคะนี่ <chuckles> สวัสดีค่ะ นก สวัสดีค่ะพี่เซมี่จ๋า นกขอบคุณพี่เซมี่นะคะ นกว่านกให้ประแจพี่ตั้งแต่งวดก่อนแล้วนกไม่ได้ให้เหรอเนี่ย พี่ๆจ๋านกฝากช่อง พี่เซมี่หน่อยนะคะ ลืมแล้วไปหลายซ่องหลายอันว่าพี่แทน <laughs> นกเห็นอยู่นกเห็นพี่แทนน้องก่อนแต่นี่แต่ว่านกนกอันบ่ลงเม่น ลืมแล้ว <laughs> สวัสดี ทุกคน ทุกบ้านค่ะจากพี่เซมี่นะคะ ไม่อยากพูดเยอะกลัวผิดอีกไม่เป็นไรค่ะไม่ซีเรียสนะคะพี่อดุลจ๋า มันเป็นเรื่องปกติค่ะ พิมพ์ผิดแล้วก็ไม่ต้องลบนะคะเข้าใจนะคะ
ไป สิเลย ไปอยู่สิเลย น้องหาอยู่เด้อ
บ้านไผล่ะ บ้านพี่เซมี่บ้านพี่เซมี่เนี่ย
น้อาย บุญธาตุเรนูอายเคยเคียงกับสาวผู้ไทย
<laughs> พี่เซมี่อ่ะ นกจะรู้จักตั้งแต่นู้นเป็นปีสองปีแล้วอยู่ด้วยกันมานานตั้งแต่พากันเล่นแต่ลงคลิปตั้งแต่นกยังไม่รู้จักมาลงไลฟ์สดเลย
ธาตุเร
ต้องอยู่กับพี่เซมี่มานานแล้วตั้งแต่เริ่มพากันเริ่มเล่น ใหม่ๆนั้น
บ่มา
เซมี่สวัสดีครับจากพี่แทนคุณนะคะ หัวใจกอดกอดน้องวีสวัสดีจ้ะน้องวีขอบใจน้องวีนะคะ สวัสดีค่ะพี่นกสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะจากน้องวินะคะเซมี่ดีครับจากพี่ใจดำแท้นะคะ สวัสดีค่ะน้องแทนจากพี่วินะคะ <laughs> แทน สวัสดีค่ะน้องแทน จากวินะคะ
แล้ว
รู้เรื่องไหมแทนทำไมพี่ ทำไมค่อยถึงเรียกพี่แทน
สาวในรัก
ถึงเรียก